วิดีโอนี้ก็จะแสดงการจับภาพหน้าจอแบบเลื่อนจอภาพด้วยโปรแกรม FastStone Capture ภาพหน้าจอที่เป็นภาพเลื่อนยาวๆแบบนี้เราสามารถจะจับภาพด้วยโปรแกรม FastStone Capture นะครับ อันดับแรกเนี่ยให้ไปที่ต้นฉบับก่อน ให้เลื่อนไปที่ด้านบนสุดเลย จากนั้นก็เปิดโปรแกรม FastStone Capture มาแล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ ที่ไอคอนตรงนี้ Capture Scrolling Window นะครับ จากนั้นเวลาที่เราคลิกไปที่ไอคอนตรงนี้ ก็จะเป็นการเลือกขอบเขตของการจับภาพนะครับ ในการจับภาพเนี่ยเมื่อเราเลือกขอบเขตที่เราต้องการเสร็จ เราก็ไปคลิกที่ภาพนะครับ ตัวโปรแกรม FastStone Capture เนี่ยก็จะเริ่มจับภาพ ในขณะที่จับภาพเนี่ยภาพมันก็จะ scroll หรือว่าเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่จับภาพเมื่อเราต้องการจะยกเลิกหรือว่าหยุดการจับภาพเนี่ยให้เรากดปุ่ม Escape ก็จะเป็นการหยุดการจับภาพแล้วก็เปิด Editor ขึ้นมานะครับ ในการจับภาพก็คลิกไปที่ไอคอนตรงนี้นะครับ Capture Scrolling Window หลังจากที่เราคลิกไปปุ๊บมันก็จะเป็นกรอบสีแดง จากนั้นเราก็ไปเลือกว่าเราจะจับภาพในบริเวณไหนนะครับ เมื่อเราเลือกขอบเขตที่เราต้องการจะจับภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่ภาพนะครับ หรือว่าในกรอบสีแดงนั่นเอง ก็จะเป็นการเริ่มจับภาพ ในขณะที่จับภาพเนี่ย ภาพมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจับภาพ ภาพก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ หากเราต้องการจะหยุดหรือว่าจะไม่จับภาพต่อนะครับ เราก็กด Escape นะมันก็จะหยุดการจับภาพแบบเลื่อนจอภาพเสร็จแล้วก็เปิดมาที่ FastStone Editor นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพที่เราจับมาเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็สามารถจะดูภาพได้ด้วยการหมุนลูกกลิ้งเมาส์ลงมาเรื่อยๆนะครับ หรือเราจะกดปุ่ม Control ค้างไว้แล้วก็กดปุ่มลบปุ่มบวกก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการย่อขยายภาพใน Editor นะครับนี่เราก็จะเห็นภาพยาวๆแบบนี้นะครับพอเราต้องการให้กลับเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นภาพแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปตัดต่อตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้ หรืออาจจะคลิกปุ่ม Save แล้วก็ Save เป็นไฟล์ก็ได้ หรือว่าต้องการจะจับภาพเลือกเฉพาะภาพบางส่วนที่เราต้องการก็ได้นะครับ เช่นตรงนี้เราต้องการจะใช้ภาพตรงนี้เราก็มาคลุมตรงนี้นะเราอาจจะใช้ภาพตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือพอเลือกบริเวณนี้ปุ๊บ เราจะเอาภาพตรงนี้ไปใช้ เราก็เลือกไปที่ Copy นะครับ มันก็จะคัดลอกเฉพาะภาพตรงนี้ หรือว่าเราจะ เลือกปรับแต่งภาพเฉพาะตรงนี้ นะครับ หรือว่าทำให้เหลือเฉพาะภาพตรงนี้ เมื่อเราเลือกขอบเขตที่เราต้องการ เราก็อาจจะคลิกไปที่ crop ก็ได้นะครับ ภาพก็จะเหลือเฉพาะส่วนที่เราได้เลือกเอาไว้ หรือเราจะปรับแต่งในส่วนอื่นก็ได้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการ ที่เราจะจับภาพแบบเลื่อนจอภาพนะครับ